สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้เราก็จะมา สอนนะฮะวิธีการโหลดเกม Ran Reunion นะฮะซึ่งหลายคนขอมานะครับผมนะ ขั้นแรกนะฮะให้เราเข้าไปที่ Google นะฮะแล้วพิมพ์ว่า Ran Reunion ครับผมนะแล้วก็เข้าอันแรกเลย เสร็จแล้วปุ๊บไป go to เว็บไซต์นะฮะ ทีนี้เราเข้าเว็บไซต์นะฮะให้เรากดที่ ดาวน์โหลดนะครับผมนะซึ่ง ตัวนี้นะฮะคือตัวดาวน์โหลดตัวเต็มนะฮะ ทีนี้เราจะเลือกอันไหนก็ได้นะผมจะเลือกอันแรกนะครับผม พอเลือกอันแรกปุ๊บ นี่นะฮะตัว ไฟล์เกมจะอยู่ในนี้นะฮะให้เรากด ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดจุด3จุดด้านขวามือข้างบนนะฮะแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ทีเนี้ยตอนเนี้ยคือผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างผมเคลียร์ละนะ พอเราดาวน์โหลดมานะฮะมันจะได้ patch ตัวนี้มานะครับ ให้เรา เลือก double click นะฮะ double click ไปแล้วก็ run นะฮะ ทีนี้ถึงตรงนี้นะให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะไปวางไว้นะซึ่งของผมมันมีอยู่แล้วเนาะผมก็จะเลือกโฟลเดอร์ใหม่นะ ชื่อเป็นโฟลเดอร์ไดดีนะแล้วก็ ผมจะ make a new folder นะคือสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะแต่ตอนนี้คอมผม ทำไมหมุนติ้วอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ในเมื่อมันหมุนติ้วนะมันไม่ให้เราสร้างเราก็จะสร้างของเราแยกเองเลยนะผมนะ ชื่อแลน นะจ๊ะ นะแลนนะจ๊ะทีนี้เราก็เข้าไป run เลยครับผมนะแล้วก็เลือกโฟลเดอร์เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนเวิร์ม นะ เราก็หาแลนนะจ๊ะนะฮะแล้วก็โอเคไปครับผมนะทีนี้เราก็กด extract นะฮะแตกไฟล์ ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเรารอจนกว่าจะแตกไฟล์เสร็จนะครับผมนะ หลังจากเรา รอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะเราก็จะมาเข้าดูนะฮะทีนี้เราก็จะมีไฟล์เกมเรียบร้อยนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถเข้าได้นะ คือเข้าไปนะมันยังเป็น patch เก่าอยู่นะครับซึ่ง patch เก่าเราก็ จะได้ถึงแค่หน้าล็อกอินนะฮะ ดังนั้นเราต้องมาใส่ patch ใหม่นะซึ่ง patch ใหม่นะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะ patch ใหม่เป็น patch ไทยนะครับ โหลดได้จาก ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้แล้วให้เรากดที่จุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่จุด3จุดนะกดที่ตรงนี้นะฮะรูปลูกศรนะฮะ มันคือการดาวน์โหลดนะพอเราดาวน์โหลดปุ๊บเราก็ได้ตัวนี้มานะครับผมนะ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดได้แล้ว เราก็จะมา double click ที่ตัวนี้นะฮะแล้วก็ทำการคลุมดำทั้งหมดนะ ไม่เอาจุดๆนะ แล้วให้เราลากมาใส่ ข้างในโฟลเดอร์เกมที่เราโหลดไว้นะครับ ทีนี้พอลากใส่ปุ๊บ เราก็ replace ไปเลย ปุ๊บ ทีนี้เราก็จะมาเปิดเกมนะ เกมก็จะมี 4 เซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้เราสามารถใช้ patch ไทยนะ สามารถดูของไทยได้นะครับนะ ซึ่งปกติถ้าเป็น patch เก่าเนี่ย เวลาเป็นเรากดไทยไปใช่ไหม แล้วเรากดไปดูของในเกมเราเนี่ยมันยังเป็นอังกฤษอยู่ แต่ว่าครั้งนี้ patch นี้มันจะเป็นภาษาไทย พอเราเข้ามานะ อันนี้มันอาจจะมีการค้างนิดหน่อยนะ เราไม่ต้องมาสนใจนะครับผมนะ มันเป็นปกติของมัน ทีนี้เราก็รอนะครับผมนะ มันอาจจะขึ้นอย่างนี้มานะ ให้เรากดโอเคไปเรื่อยๆนะครับนะโอเคหรือกากบาทก็ได้นะ ทีนี้เราจะเข้าหน้าล็อกอินนะครับผมจะล็อกอินนะฮะผมขอข้ามตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้เราก็จะล็อกอินเข้าตัวนี้นะ ตัวละครแล้วก็ดับเบิลคลิกตัวละครเข้าไปเลย หลังจากเราเข้านะฮะเราก็จะโผล่หน้านี้นะครับผมนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนสร้างใหม่นะ มันก็จะไปอยู่ที่ หน้าสถาบันนะครับมา ซึ่งอันนี้ผม เอาพาเด็กเวลนะฮะมันก็เลยอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็จะ เล่นได้อย่างสบายใจนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผมนะ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้นะผมลืมนะทุกคนนะ อย่าลืมนะฮะ ก่อนที่เราจะโหลดนะ เราต้องปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการปิดสแกนไวรัสคืออะไร ให้ติ๊กที่รูปสามเหลี่ยมตรงนี้ฮะ ลูกศรชี้บนนะฮะ ติ๊กขึ้นไปนะครับ แล้วเราหารูปที่เป็นหน้าต่างนะ ปุ๊บ ทีนี้ ไอ้รูปที่เป็นหน้าต่างเนี่ย มันจะเข้ามาหน้านี้นะฮะ ให้เรา หารูปโล่นะฮะ กดเข้าไปครับผมนะ แล้วก็หาคำว่า protection setting นะฮะ เราให้กดที่ management นะฮะผมนะ manage setting นะฮะ กดเข้าไปครับ แล้วเราให้กด ตรงนี้นะฮะ เป็น off ให้หมดนะครับ นะ ทีนี้เราก็จะปิดสแกนไวรัสเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามดูเข้ามานะฮะ สงสัยอะไรอยากได้อะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะ วันนี้ก็คงต้องไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม